เราเห็นน้องอุ๋งแล้วว่าพ่อโจ
อ่า
รู้ไหมว่าตอนเนี้ยในประเทศอ่ะไม่มีที่ไหนแล้ว
ใช่
โอ้ แล้ววันเนี้ยมาที่นี่เพราะเรารู้สึกว่าน้องอุ๋งอิงกำลังจะได้
จะได้หรือ
ต้องมาร่วมอยู่ในประวัติศาสตร์เฮ้ย
แปดร้อยแล้วแปดร้อยกว่าแล้ว
800 กว่าแล้วเหลือเท่าไหร่นะ
เฮ้ย เก้าเก้าเก้า
999 ดังนั้นทุกท่านมาร่วมอยู่ในประวัติศาสตร์เดียวกันกับน้องอุ๋งอิงและที่ตอ่นนี้ราคาเท่าไหร่แล้วนะพุ่งขึ้นเท่าไหร่แล้ว
ใช
แปดร้อยกว่า
หลายบาทมาก
ไม่อยากจะพูดแล้ว
มันพูดแบบ
มันมันคือมัน
ตอนนี้ขึ้นไปถึง
สองหมื่น
สองแสนแล้ว
สองวาย
อะไรนะ
ทุกท่านสองแสนกับสามแสนละ
มันมัน มันเป็นคุณค่าทางใจ
ตัวหนึ่งเหรอ
มันเป็นคุณค่าทางใจ
อ๋อ ตอนนี้สองหมื่นเนาะ
สองหมื่น
มันเป็นคุณค่าทางใจและที่สำคัญตอนนี้
อันนั้นยอดอะตอนเนี้สองแสน
อันนั้นยอด
อ่า
แล้วเหลือ
ยอดขาย
อ่า
อีกแสนหนึ่งอุ๋งอิง
อ่า ดังนั้นตอนเนี้ย
อีกแสนหนึ่งเอง
ทุกท่านครับคุณค่าทางใจและที่สำคัญใครที่ดูไลฟ์สดตรงนี้อยู่
กดครับ
จะกดและร่วมในประวัติศาสตร์
ไหนไม่รู้
อยากเห็น feel น้องดีใจไหม
อย่า
วันเนี้ยเตรียมอัดหน้าจอได้เลย เพราะเราจะเห็นวิ่งมาดีใจพร้อมกันจ้าเฮ
เตรียมบัตรหน้าจอนะพ่อ
เอ้อ
ย เร็ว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 ตอนนี้นะครับ
ตอนนี้ 850 ฮอต
850 พอแล้วใกล้แล้ว
ถ้าถึง 999 เนี่ย เราจะให้ลาบูบูอย่างเงี้ย 19 บาท
ว้าว
ให้ทุกคนกด
ไม่ เมรีต้องบอกก่อนว่าอาเมรีพูดโปรโมชั่นเซตนี้ก่อน
อ่ะขอย้ำโปรโมชั่นเซตนี้
ได้สามห่อ
ใช่ย้ำย้ำก่อนเพราะว่าตอนนี้โปรโมชั่นเซตนี้ปกติอะมันสองพันห้าร้อยห้าสิบแต่ตอนเนี้ยมันเหลือแค่แปดร้อยห้าสิบ
สำคัญมากครับ ครับอืม
อ่า
อ่า
ก็โปรห่อเอ่อสามห่อใหญ่แบบนี้
มีบอกว่าหนึ่ง
อ่าทุกคนสามห่อใหญ่อย่างนี้นะคะ
ขึ้นขึ้นเลยว่าตอนนี้ยอดเท่าไหร่
แล้วก็ แก้วน้ำพ่อโจอุ๋งอิงหนึ่งใบ
พอโจองอิง
แล้วก็ได้แผ่นทองนะคะ จากปกติ 2,790 เหลือ 1,000 บาทนะคะ โปรนี้เหลือ 1,000 บาท แต่ไม่รู้ว่าทุกคนกดได้ในราคาเท่าไหร่ เนี่ยคนเนี้ยบอกบอกว่าอ่าได้
แปดร้อยห้าสิบเยอะเลย
850 เยอะมาก
850 นะคะ
พอไลฟ์ไลฟ์ที่แล้วเนี่ยบางคนกดได้ 999 นะ บางคนกดได้พันหนึ่งดังนั้นตอนเนี้ย850
ถูก ใช่
เป็นเวลาของคุณแล้วใครยังไม่เคยกดตอนนี้ช่วยกันนะครับประวัติศาสตร์ที่ทุกคนจะได้มามีส่วนร่วม
ค่ะ ช่วยกันค่ะ อ่า
และที่สำคัญตอนนี้เหลือไม่กี่ร้อยแล้ว
จริง
อ่ะ ตอนนี้มาเลยนะครับ ถ้าบางคนกดได้810 ตอนนี้มายืนยันหน่อย
รีบยืนยันออเดอร์เลย
นะครับเร็วรีบยืนยันออเดอร์ได้เลย เฮ้ยตอนนี้เชื่อว่าอีกไม่กี่นาทีตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะครับ
เออ ใช่ ตอนนี้กี่ห่อ
เดี๋ยวจะขึ้นเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูค่ะ
ขึ้นให้แล้วครับขึ้นให้แล้ว
อ่ะเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูแล้วนะอุ๋งอิงเป็นไงบ้าง ใกล้ใกล้สิ่งที่เรารอคอยแล้ว
ขึ้นให้ดูแล้วค่ะ
ตื่นเต้น
ไม่เห็นตัวไอ
ตื่นเต้นมากนะถ้าวันเนี้ยเราถึงเป้าเราอยากจะพูดอะไรกับ FC
เออ
เออ
หนูรักพ่อ
เหลืออีกแปดสิบออเดอร์เท่านั้น
เฮ้ยมาสิบออเดอร์สุดท้ายเออเร็ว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 ดังนั้นนะครับวันนี้เรา
เอา
เห็นเห็นยอดหน้าจอยังคะ
เห็นพลังของอุ๋งอิงกับพ่อโจนะ
มังกรเอาเลื่อนลงมาหน่อย
เลื่อนลงมาเลยนะครับ
เดี๋ยวลงมาหน่อยมันบังมันบังมันบัง
เลื่อนลงมาเลยนะครับ ตอนนี้ใครเป็น FC ของอุ๋งอิงแล้วก็พ่อโจบอกเลยนะครับว่าวันเนี้ย
อุ้ยพ่อ เหลืออีกแปดหมื่น
คุณจะได้เป็น FC ตัวจริงและที่สำคัญ
ตอนนี้อ่า
และตอนนี้ยอดขึ้นมาแล้ว
โอ้
อุ้ยยอด
232,774 เอ
โอ้ ยใก้ล้แล้ว
ยใกล้แล้วเร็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 วโอ้โห
กดยืนยัน กดยืนยันออเดอร์ตอนนี้เลย
กดยืนยันออเดอร์กดยืนยันออเดอร์เลยนะครับ กดยืนยันออเดอร์เลยดังนั้นถ้าใครที่ดูอะไรที่แล้วเนี่ยเจอ 999 เจอ 950 แต่ตอนนี้มันแค่
ถูกต้อง
850 เท่านั้นนะจ๊ะเร็วๆเลย
ใช่ กดรับโค้ดส่วนลดเลย
อุ้ยอีกขึ้นแล้ว
เอามา
ยอดขึ้นแล้วยอดขึ้น
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
ตื่นเต้น
อีกนิดเดียวอีก
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวตื่น
อีกนิดเดียว
พ่อโจ
เต้นแล้วนะครับพ่อโจพ่อโจเป็นยัง
พ่อโจตื่นเต้นแทนน้องหรือยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไงบ้างถ้าวันนี้
อ้าปากค้างคือ
ลุ้นอยู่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 
เขายอดออกแล้ว
ตอนนี้พ่อโจเริ่มสั่นแล้ว เริ่มสั่นแล้วตื่นเต้นแล้วใจเต้นตุบตับเลยนะครับ
หายยอดหาย
เดี๋ยวขึ้นให้ใหม่ครับ
เอาขอย้ำอีกครั้งวันนี้โปรโมชั่นพิเศษทุกท่านมันได้เยอะจริงๆ
อ่ะ เก้าร้อยเจ็ดสิบสองออเดอร์แล้ว
เย้
เย้
อีกนิดเดียว
เก้าร้อยแปดสิบสอง
เหลืออีกเท่าไหร่เก้าเก้าเก้า
อีกนิดเดียวทุกท่านกดยืนยันออเดอร์เพื่อ
อีกแปดออเดอร์
เก้า
ร่วม
ครับ
เก้าเก้า
กับสาม
อ่ะ
แล้วพ่อเก้าเก้าเก้า
เราเย
ไหน
แล้ว
้เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
ลาบูบูมาอีกไหม
เก้า
เร็วเร็ว
เก้าเก้าแล้ว
เก้า
เร็วเร็ว
เก้าเก้าเก้า
เก้า
เร็วเร็ว
แล้วเก้าเก้าเก้าแล้ว
เก้าเก้าเก้าแล้ว
เร็วอีกนิดนึง
อ่าทุกคนเปิดบูบูอีกแล้วนะ
อันเนี้ยเปิด
ยังไงครับ
อันเนี้ยเปิดบูบูในราคา 19 บาทอีก
อ่า
3 ตัว
อ่า
อ่า
เอา
ลาบูบูนะคะ
อิงแต่ว่าของอิง
อ่าโอ
รอยอดก่อน
เออ
อุ๋งอิงรอยอดสามแสนแตก
เอาอิงพูดกับแม่แม่ๆก่อน
เออ
อ่ะอุงอิงอยากให้อ้อน
ให้กดยืนยันก่อน
อยากให้กดยืนยัน เพราะตอนนี้เราใกล้ความจริงแล้ว
กดยืนยัน
พ่อพ่อแม่แม่ FC จ๋า
น้องไม่ได้มากินข้าวไหม
กดยืนยันเถอะจ้าถือว่าขอลองหลาย
เพราะว่าบางคนกดแค่ฮอตเข้ามายังไม่ confirm ใช่ไหม
ใช่ใช่บางทีกด
ใช่ใช่
อ๋อ
ในตะกร้าไว้
กดแค่ฮอตเข้ามานะครับแล้วก็ confirm
บางคนกำลังดำเนินการอยู่อ่ะแป๊บนึงรอสักครู่
อุ้ยพ่อ
เก้าเก้าแล้ว
ยอดองอิงจะถึงแล้วน่ะ
จ้าตอนนี้สองสี่เก้า
ไม่ขอกดยืนยันก่อนแล้วเราจะขึ้นลาบูบู
ยอดยอดสามแสนใช่ไหมแม่เฟิร์น
ใช่ค่ะ
ใช่
อ่ามาแล้วสองสี่เก้า
ตอนนี้กดฮอตเข้ามาแต่ไม่กดยืนยัน
เฮ้ย
เอาสองห้าแล้ว
อ้าวสองห้าแล้วเร็วๆใกล้แล้ว
ห้าหมื่นแล้ว สองห้าแล้ว
ไม่แมรี่เขาถามว่า
คุณวัน
ตอนนี้มีคนถามว่า 850ได้อะไรบ้าง
850 จะได้กูต้าสามห่อใหญ่
สามห่อ
แล้วก็จะได้แก้วอุ๋งอิงพ่อโจแบบนี้นะคะ เป็นแก้วรักโลกนะคะ
แล้วก็
แล้วก็ได้แผ่นทองอีกหนึ่งอันถูกต้องเซตนี้นะคะมูลค่า
จากแชร์กงหมิว
2,700 กว่าบาท เหลือ1เออเหลือ 850
แปดร้อยห้าสิบบาท
ได้สิบ
ยอดขึ้นรัวๆเลยค่ะตอนนี้
ตอนนี้ยอด
อ่า
อ่ะตอนนี้รัวแล้วนะครับ
นี่ใกล้เซตนี้เลย
พอตอนนี้สองสองแสนหกแล้วอ่ะ
ทุกท่านคือเซตเนี้ยคือคุ้มมากปกติเนี่ยจะได้แค่ขวดน้ำพ่อโจกับวิง
เหลืออีกสี่หมื่น
แต่ตอนเนี้ยแผ่นทองแชกูหมิวเหมาะสำหรับช่วงสงกรานต์มันเป็นช่วงเปลี่ยนดวง
ถูก ถูก ใช
ดังนั้น่ใครอยากดวงดีอยากจะเสริมดวงอยากจะมีแผ่นดวงเพราะอย่างที่บอกว่าวันเนี้ยทุกคนได้เห็นความสำเร็จแล้วแต่วันนี้คุณจะได้เห็นเลยว่าพ่อโจเห็นไหม
จริง
ถูกหวยสามงวดต่อ
นาน
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังไง
ถูกหวยสามงวดต่อมาแล้ว
เขาใส่ไว้ในหลังโทรศัพท์มือถือ ดังนั้นวันนี้ถ้าใครเห็นพ่อโจกับหญิงปัง คุณอยากปังด้วยรีบเสร็จนี้เลยไม่ต้องบินถึงฮ่องกงนะครับอันนี้ตกใจมากเลยนะเพราะถ้าบินไปบูชาฮ่องกงหลายพันบาทเลยอ่ามา
จริงค่ะ มาแล้วมาแล้วจริง จริงค่ะ
850 บาทได้ถึง 5 อย่างเลยจ้า มาใกล้ความจริงแล้ว เอาละตอนนี้นะครับยืนยันด่วนต้องบอกว่า
ยืนยันยืนยันเลยนะคะ
999 มาถึงแล้ว แต่ตอนนี้รอการยืนยันจากคุณจ้ามา
ถูก เอ๊
ขอดูยอดหน่อยครับ ขอดูยอดหน่อยครับอ่
พ่อพ่อเออพ่อตื่นเต้
เร็วเร็ว
า
นขอดูยอดหน่อย
เร็ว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 ขอดูยอดเฮ
เฮ้ย้
ย
อิง
สองหมื่นหกพันอีกสองหมื่นหกพัน
อีกนิดเดียวสองหมื่นหกพัน
เออ
อีกสองหมื่นอิงพูด
สองหมื่นหกพันสองหมื่นหกพัน
อิงพูดอีกสองหมื่นหกพัน
โอ้ย
ๆพ่อพ่อแม่ FC จ๋า
จะร้องแล้ว
อ่าถึงคิว ถึงคิวอุงอิงอ้อนแล้ว
อ่ะมา
อ่
อ่าถึงคิว
มามามา
อ่
า
อิงมา
า
เหลืออีกสองหมื่นหกพัน
อ่ะทุกท่านสบตาอุ๋งอิง
พ่อพ่อแม่
แม่หนึ่งก็มา
จ้า
เฮ้ย
เฮ้
ยแปดหมื่น
เฮ้ย
เอ้ย
เร็วๆ อีกสองอีกหมื่นกว่าบาทเอาอุ๋งอิงออน
เดี๋ยว
อยากให้อุ๋งอิงสบ
พ่อแม่
เจ็บ
สบตาพ่อพ่อ
FC จ๋
คอ
แม่แม่
าช่วยหลานเนี่ยหลานอย่างเดียวแล้วบูบู
อุ้ย
ดูว่า
พอขึ้นมาปึ้งสามแสนเลยอ่ะหนูดู
พ่อสั่งสองรอบเลยคิดดูดิโอ้โหบางคนสั่งสองสามเลย
หนูเครียดอ่ะเอาดึงเลย
เพื่อลูกเลยนะเนี่ย
อยากได้บูบูสั่งแล้วครับแปดห้าเจ็ดอ๋อมาเลยครับใกล้แล้วครับเหลืออีกหมื่น
เฮ้ย
หมื่นหก
หมื่นหก
หมื่นหกอ่ะ
หนึ่งหมื่นหกนะครับ
อ่าเดี๋ยวพ่อโจเหมาเลย
ซอยหลาเนี่ยซอยหลาเนี่ย
ช่วยหลานเนี่ยเด้อจ้า
เออ พอโจอ่อนซอยลูกๆเนี่ย
โอ้ยเรียบร้อยว่ะ
เอามาครับพี่น้องครับนี่อยากให้นั่งได้ครับแต่ฮักดีไหม
อื ม
เนี่ยน่ารักดี
เนี่ย น้องลาบูบูอยากไปอยู่กับอุ๋งอิงแล้วเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวนี้
แล้วบูบู
แล้วพ่อพ่อแม่แม่สั่งได้เลยค่ะ
นี่แหละ
เออ
ได้อะไรคะ
เออ หมอนอิงเข้าไปอ้อนเร็วนี้
นะคะ มานี่ได้สามห่อใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ กูต้าหนึ่งเดือนครึ่ง
พ่อโจหล่อมาก
ครับ
นะคะ ได้สามห่อใหญ่แล้วก็ได้กระบอกน้ำด้วยนะคะ
พ่อโจหล่อมาก
ได้กระบอกน้ำพ่อโจงอิง
โซเฟียก็มาแล้วนี่นะโซเฟียนี่อยู่กับพ่อเนี่ย
เย้
ตัว
นี่
ได้แล้วลูก
ประกัน
เอาโซเฟียก็มาด้วย
ตัวประกันโซเฟีย
ได้ครับ
เอาเหลือไม่ถึงหมื่นแล้ว
เอ้าเอ้า เหลืออีกเจ็ดพันกว่า
เร็วเร็ว เร็วเร็วอีกเจ็ดพันกว่าเร็วเร็วทุกท่านเร็วเร็ว
เจ็ดพันกว่าอีกเจ็ดพันกว่า
เตรียมแคปหน้าจอเลยนะครับนี่เป็นประวัติศาสตร์ที่เราจะเห็นว่าลาบูบูตัวใหญ่จะไปอยู่กับอุ๋งอิงแล้วเฮ้ยเอาละน้องอ้าปากค้างแล้ว
อีกเจ็ดพันกว่า
ใจ
ให้พ่อกอดน้ำเนเด้อ
เออ
อ่าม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 าพอโอ้ยเตรียมตัว
ลาบูบูรอลุ้นครับพี่น้องได้แล้ว
เก้า
ยังเอ้ย
อีกห้าพันอีกห้า
เร็วเร็ว
โอ้ย
พัน
เร็วเร็วเร็วอีกสี่พันกว่า
อีกสี่พันกว่าแล้วพี่น้อง
เร็ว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 
อีกสี่พันกว่า
เร็ว
ดังนั้น
น้ำตาจะไหล
ดังนั้นใครที่เข้ามาใหม่ใครที่เข้ามาใหม่ขอย้ำนะครับ
โตบักไงแล้วครับ
วันนี้ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ยืนยันออเดอร์หรือใครที่อยากจะ confirm เพิ่มยืนยันออเดอร์เพิ่มนะครับ ได้ที่เลยนะครับกูต้าสามห่อ
มายุ่งดาก่อน
นะครับกูต้าสามห่อแล้วยังมีกระบอกน้ำต้องบอกว่าไม่สามารถหาได้ที่ไหน
ครับ อ่า
เพราะว่าจะเป็นลายของพ่อโจและน้องอุ๋งอิงเท่านั้นไม่พอนะครับแผงทองจากแชร์กงหมิว
ถูก
ทั้งหมดนี้ตอนนี้ถ้าใครกดตะกร้าเนี่ย ราคาเพียง 850 บาท
Confirm confirm
เร็วๆเอาละเรารอกัน
อีกสี่พันกว่าบาทเร็ว
อัปเดต
รอกดยืนยัน
อีกสี่พันกว่าบาท
เร็วเร็ว เร็ว
เตรียมกินเลยอ่ะ
เร็วเตรียมกรี๊ดเลยนะครับ
เด้งขึ้นมา
เด้งขึ้นมา
กระโดดเลย
เด้งขึ้นมา
เด้งขึ้นมา
จงมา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 
จงมาจงมา ขอคาถาอุ๋งอิงหน่อยพ่อคาถาอุ๋งอิงเอ้ยเอ้ยเร็วอ้าวอ่ะแต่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 
อ่ะคุณวันมาส่งมอบค่
แม่
ขอเสียงป
ะ
มาส่งมอบ
รบมือให้คุณวันหน่อยเร็ว
ยอดสามแสนพอดีแล้วทุกคนยอดสามแสนดูหน้าก่อนดู
อ่ายืนเลยยืนเลยยืนอง
ยืนยืน
หน้า
อิงยืนองอิงยืนลูก
ยืนยืนยืน
สามแสนห้าพันสี่ร้อยสามสิบแปดบาทสี่สามแปด
อ่ายืนลูกอิงยื
เอาเก่ง
อ่
น
ยืน
า
อ่า
แล้ววันนี้ความสำเร็จนี้เกิดจากทุกคนที่เป็น FC ที่รักอุ๋งอิงและพ่อ
โอ้ย
โอ้
โจ
ดีใจอ่ะ
ทำให้อุ๋งอิงมีวันนี้ตบมือเย้
แต่ว่าเดี๋ยวเรามีของทุกทางบ้านก็มีอีกสามกล่องนะคะ เตรียมตัวเลยแม่
ยังเหลือให้ทางบ้าน ไม่ใช่เหลือนะ
ของจริงของแท้
ของทางบ้านอีกหลายกล่องเลย
น่ารัก
ได้หลายกล่องมาแต่
เออ
เราอีกหลายกล่อง
รอบนี้ไงรอบนี้ที่บอกฮอต 99ไง
มันน่ารักมาก
เอาเราพูดเสียงกล่องล่ะ
มีมันมีเสื้อผ้าใส่ด้วยนะ
มีสภาให้ด้วยนะ
มีเสื้อผ้าเปลี่ยนด้วยอ่า
มีเสื้อผ้าใส่ ต่อไปของทางบ้านค่ะ
ของทางบ้านแล้ว
เตรียมตัวมังกร
พ่อโต
อยากกันครับ
พ่อโตนับหนึ่งถึงห้า
เอาละ อย่าเตรียมตัวนะครับพ่อโจมาเขาดาวน์
ทางบ้านเตรียมตัวทางบ้านเตรียม
ทางบ้านเตรียม
เลย
ตัว
ตัว ทางบ้านเตรียมตัว
หนึ่ง
สอง
สอง
เฮ้ยอันนี้ก็เสียวเหมือนกัน
สอง สาม สี่
และ
เอ้า
ห้า
เร็วๆกดเร็ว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 
เร็วกดแล้วเร็วเร็วกดเลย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  โอ้โห